บ่พี่
มาอยู่ค่ะก็ขายตลอดขายออกตลอดมัน
ครับ
เนาะ มันหลาย
มันเป็นหน่วยตั้งแต่ติดดินพี่เนาะ
พี่ ตั้งแต่พี่เลยค่ะ
อุ้ยสุดยอดแห้งพี่น้องครับ บ่าวทัดขอนั่งถ่ายให้เบิ่งรถเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
โอ้มันหน่วยใหญ่กว่าบักพร้าวน้ำหอมตามท้องตลาดเนาะพี่เนาะ
ค่ะต้นทาต้นนี้เพิ่นสิหน่วยใหญ่แต่ว่าก็น้ำหอมแห้ง
อันนี้กินได้หรือบ่พี่นี่
ยังอันนั้นอ่อนแห้งเดี๋ยวกลับมาสิซิมพาไปซิมข้างล่างพุ่น
ยังอ่อน ครับ นะอันมีอีก
โอ้ยหลายก๊อก
หลายก๊อก
มีอีกหลายค่ะ
พี่น้องครับย่ามบักเงาะออกผลผลิตเดี๋ยวบ่าวทัดสิพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณพี่อลิสาอีกครับพี่น้องครับ
มาเลยค่ะวันนี้มันกำลังเป็นดอกเห็นบ่
โอ้หลายอย่างหลายแนว
กำลังออกช่อดอกมะเงาะค่ะ
กำลังเป็นดอกเนาะพี่เนาะ โอ้พี่น้องครับกำลังเป็นดอกครับนี่ นะครับดอกบักเงาะมาเด้อควรเพิ่นได้เคยเห็น
<laughs>
อยู่บ้านเฮามันหาเบิ่งยาก
นี่ อันนี้น้ำบ่ท่านเอามากองไว้พุ่นนี่เฮ็ดไป้บ้างไว้
โอ อันนี้หน่วยแก่เพิ่นเนาะพี่เนาะ
ค่ะเอามาอันแบ่งเพิ่นปลูก
อันนี้คือ
แบ่งปันกัน
เฮาเสียไปเฮ็ดจังไดต่ออยู่บ่พี่นี่
กันนี้ได้ค่ะก็มาเฉือนหัว ถ้าตัวได้บ่เนี่ยก็ว่างขาย
อู้พุ่นเด้อพี่น้องเด้อต้นงามแฮงพี่พะยัง
ก็ว่างให้เพิ่น
ไปหันจักหน่อยเนี่ย
ค่ะ
หาเทื่อมีผู้เพิ่นอยากได้ต้นพันธุ์เฮา
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วมื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณพี่อลิสานะครับเด้อ ไร่ผสมผสานครับพี่น้องครับในเนื้อที่20ไร่ครับพี่น้องครับ เกษตรพอเพียงนะครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งความอลังการนะครับ ของสวนส่วนนี้พิกัดเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดอยู่ที่นะครับ บ้านห้วยสะเหลาตำบลนะครับขี้เหล็ก อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับโอ้อลังการแห้งนะครับเด้อ สุดยอดนะครับ อันนี้เป็นต้น ละมุดครับพี่น้องครับกำลัง จะได้เก็บแล้วเด้อครับเด้อ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปพบพ่อกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับพี่น้องครับคุณพี่อลิสานะครับเด้อ ไปกันเลย ครับพี่น้องครับ มาพบพ่อกับเจ้าของแปลงครับพี่น้องครับคุณพี่อลิสา พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเจ้าของสวยแห้งพี่น้องครับเจ้าของแปลง
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อ วันนี้บ่าวทัดมาหอดมาถึงนะพี่น้องครับ บ้านหุบสะเหลา
บ้านห้วยสะเหลา
บ้านห้วยสะเหลานะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ตำบลขี้เหล็กอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ นอกเหนือจาก อยู่นี่เป็นสวนผสมผสานนะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เฮ็ดได้ดีแห่งใดพี่น้องเด้อบ่าวทัดพ่อเทมาเทื่อแรกได้นี่ครับ
ค่ะ
เห็นในช่องเกษตรอีสานยุคใหม่ก็เลย ถือโอกาสมาถ่ายทำสวนผีเพิ่นก็น่าวะเอาพี่ต้นทุเรียนเท่าไหร่จักปีแล้วครับนี่
ค่ะ 7-8 ปีนี่ล่ะ
แสดงว่าได้ผลผลิตมาหลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีแล้วเนาะ
ค่ะกำลังเป็นดอก
กำลังเป็นดอกปีนี้นะครับ
กำลังเริ่มเป็นดอกบาดนี้ดอกเพิ่นมีสองรุ่นซ้ำเพราะว่ารุ่นแรกกำลังออก
ครับ
บาดนี้ฝนมาตกใส่
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นต้องเฮ็ดกอกสองกำลังสิมาครับ
กอกสองเนาะพี่เนาะ กำลังออกดอกเลยพี่น้องเด้อ
กำลังออกดอก
เดี๋ยวเบาทัดสีผ้าไปเบิ่งไกลๆต้นครับ
จักหน่อยมาซีมเด้อ
<laughs> สิได้มาอีกอยู่พี่ 2-3 เทื่อพุ่นละนี่แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ แมนแมนตาดอก
พอได้ เริ่มเป็นหางแย่พี่มันก็สิแต่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่เนาะ
แมนค่ะ
ทำกันแต่งอ๋อนี่เด้พี่
แมน
อุ้ยพี่น้องครับ นี่เด้อครับเด้อ โอ้ยงามแห้งงามแห้ง เอาสิได้มาขอความรู้น้ำพี่เพิ่นอยู่ดอกพี่น้องครับปลูกไว้หัน60
ค่ะ
ต้น
ค่ะ มีเบิดทุกอย่างอยู่ให้นี่
ครับ
มี บักทุเรียน หยังล่ะบักแอปเปิ้ล
แอปเปิลก็มีเนาะพี่เนาะ
มีแอปเปิ้ลมีเชอร์รี่
ครับ
มีละมุดมีบักเงาะ
อุ้ย
มีบักพร้าว
งามแห้ง เฮ็ดสวนได้ดีแห้งนะครับพี่น้องครับ
มีเบิดทุกหมากที่มากินว่าซั่นซะ
วางระบบน้ำได้ดีแห้งเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ในเนื้อที่เท่าไหร่พี่อยู่นี่
มีอิน รวมทั้งหมดกะมองนี่15 ไร่ทั้งพุ่นกะประมาณรวมทั้งหมดประมาณ20 กว่าไร่นี่แหละค่ะ
ประมาณ20 ไร่ซะเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่น้องครับบักพร้าวหน่วยทองหัวนี่ครับ สุดยอดแห้งสายพันธุ์นี้ยังครับพี่นี่ครับ
อันน้ำหอมพันเตี้ยลูกดกค่ะมันสินี่คือปิดไปกินแบบหลายมันก็เลยแบบนี้นี่ถ้าปลูกคูปลูกแบบคู
น้ำ ครับ ปลูกแบบคู่
ไผว่าปลูกไก่กันบ่เป็นหน่วยนี่เห็นบ่ปลูกคู
ครับ โอ้เขาทาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นหน่วยแบบดกพร้อม
หันก้นใส่กันเลยเนาะพี่เนาะ
หันก้นใส่กันค่ะแม่น
โอ้
คือเบาเนี่ยเพิ่นว่าหันดักใส่กันนะ
<laughs> อาจารย์นี่ว่าหันดากใส่กันครับพี่น้องครับ
<laughs>
เอ้าตอนเบานิ้วมา มีผลผลิตอยู่บ่พี่ไอ้ทุเรียนเฮา
อันเพิ่นมาตอนนั้นก็ช่วงจังซี่ละ
อ๋อ
กำลังเป็นดอกคือกัน
กะห่างจากนี่9 เดือนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อู้แต่ว่าต้นมะพร้าวนี่พี่ทั้งหมดจักต้นครับมะพร้าวเฮา
ประมาณ7 อุ้ยหลายค่ะหลายแห้ง
มันดก
มันดก
ดกนะครับเด้อพี่น้องเด้อผมเห็นผมจนตื่นเอ้าคือสิดกแห้งแท้ผมว่า
ดกแห้ง ค่ะ
บางทีพี่น้องครับ
มันเป็น ค่ะเป็นสายพันธุ์เฉพาะจากสวนเฮา
บ้านนี้ต้นพันธุ์นี่เฮาก็มีเนาะพี่เนาะ
มีค่ะพอมีแบ่งให้เพิ่นอยู่
สำหรับผู้ใดอยากได้ก็ทักหาพี่เพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวทัดจิแปะเบอร์โทรไปถ่ายคลิปเดี๋ยวสิพาย่างชมสวนมื้อนี้ บ่ทันได้พอเครื่องเปอร์เซ็นต์ได้พี่น้องนี่
ค่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวบ่าวทัด ถ่ายสวนต่างๆแล้วสิพามาเบิ่งโคกหนองนาอีกเด้อพี่น้องเด้อ
คงน้องนายเจ้าของเอง <laughs> คือเอาเอง
ครับ เฮ็ดเอาเองเนาะพี่เนาะ
ค่ะแมน
อู้เฮ็ดได้ดีแห้งเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ก๊อกสองครับพี่น้องครับ
เฮ็ดเองครับ ซื้อครับ
สิพาให้ขออนุญาตให้พี่เพิ่นพาย่างชมสวน
บักเงาะก็กำลังเป็นหน่วย ถือมีดนี่ไปฟันบักพร้าวอ่อนสู้กิน
<laughs> อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์หยังครับพี่นี่คือหน่วยใหญ่แห้งแท้ครับ
มันมีสองแบบค่ะปลูกใส่กันกับแบบน้ำหอมแล้วก็
กะทิ
อันบ่อันน้ำหอมกันแต่ว่าลูกใหญ่
เป็นน้ำหอมลูกใหญ่เนาะพี่เนาะ
ลูกใหญ่ลูกน้อยค่ะ
ครับ
ผู้ลางคนว่า ถ้าแม่นว่า อิหยังก็เพิ่นว่าถ้าน้ำหอมนี่ต้องลูกน้อยนะบ่แม่นได้เถียง
ครับ
ลูกใหญ่กับน้ำหอมได้คือกันค่ะ ให้ถ้าให้มาซิมเลย
ไม่จำเป็นต้องก้นจีบเนาะพี่เนาะ
แม่นถ้าให้มาซิมเลยอยู่ไฮ่เฮา
ครับ
ค่ะ
อันตัวใดเนาะอันบักพร้าวพวงลอยอยู่ต้นใดเนาะนี่เนาะ
อยู่ล่างหมุนจ้ะ
เอาพี่น้องครับมื้อนี้บ่มีการตัดคลิปเด้อบ่าวทัดสิถ่ายยาวเลยพี่น้องครับ เฮ็ดเป็น EP 1 EP 2ไปครับพี่น้องครับ
จ้ะ
อันนั้นเป็นต้นองุ่นเนาะพี่เนาะโอ้ยต้นละมุด
อันละมุด อันนั้นต้นอันยังก็
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ค่ะ
ห้วย โอ้สวนนี่เป็นสวนตัวอย่างได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่บักแอปเปิลเขาก็ปลูกนี่ค่ะ
ครับ
ประมาณ7 เดือน
อ๋อนี่บอกเขาเอิ้นต้นแอปเปิลพี่
แอปเปิลค่ะ
เคยได้กินจักเทื่อบ่ครับนี่
<laughs> มันเป็นหน่วย
บ่ทันเป็นหน่วยจักเทื่อเนาะ
ยังหน่อยอยู่ จ้ะยังเป็นหน่อยหน่อยหน่อยอยู่
อันนี้ก็ลิ้นจี่เด้เนาะพี่เนาะ
ลิ้นจี่ค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับสิได้มาอีกเด้อครับตอนเพิ่นเป็นผลผลิต
นี่ ค่ะ
เป็นจักเทื่อแล้วบ่พี่ลิ้นจี่เฮา
ลิ้นจี่ยังอยู่ค่ะกำลังอันนี้
อุ้ยพี่เฮ็ดหลายปานนี้แสดงว่าเฮาใส่คนงานนำบ่ครับ
กะคนงานค่ะมีคนงานตลอดก็มีคนงานเพิ่นซอยอันนี้ต้นเชอรี่
มีคนงานตลอด
นี่
ต้นเชอรี่
เชอรี่ใช่ไหมเมืองนอกกันนะที่เป็นลูก
โอ้
แดงๆอะค่ะ
เฮา ลองเอามาทดลองบ้านเฮานำเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ จังหน่อยสิเพิ่นกบเฟือง
ครับ
เพิ่นนั่นนี่เพิ่นกำลังอันสิกบเฟืองให้
อ๋อทางหลังนี่คือ <laughs> คนงานเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ เพิ่นซอยเพิ่นก็ซอยเฮ็ดงานอย่างนี้ล่ะจ้ะ
ครับ เดี๋ยวบ่าวทัดสิเอาโดรนบินมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งนำนิดหน่อยๆนะครับพี่น้อง
มีร่องกองนำมีบักมีบ่สุหมากกันล่ะหมักลำหยอกลำไยหมัก
ครับ
ร่องกองหมักละมุดหมักแอปเปิลหมักม่วงหมัก <laughs> ทุเรียน
เอาพี่บ่าวทัดถามแหน่ไอ้
ค่ะ
ทุเรียนนี่มันเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายส่ำใดพี่ตามที่พี่เฮ็ดรวมๆกับพืชอื่นๆนี่ครับ
กะอยู่มันอยู่ได้กับทุกพื้นดินเนาะพี่ว่าเนาะ
ครับ
แล้วแต่การดูแลของเฮามากกว่าเฮาดูแล
อันนี้บ่ได้
ใส่ใจเพิ่นแน่มันต้องใส่ใจพิเศษเพิ่นแน่เพิ่นเป็นคนเอาใจยากกว่าสันซะทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่เอาใจยากแน่
อยู่สวนเฮานี่เป็นดินแดงดินภูเขาไฟที่เขาว่าบ่
บ่นี่ดิดินทรายนี่ดิ
เป็นดินทรายเนาะพี่เนาะตามที่ผมเบิ่งมันเป็นดินทรายเลยพี่น้องเด้อ
ดินทราย แม่น แม่น
โอ้เฮ็ดได้คือกันตัวนี้
ดินทราย ได้
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
บักเงาะก็หน่วยดกพร้อมใด
ครับ
ทุเรียนก็ดกพร้อม
ตอนนี้บักพร้าวเฮาได้จักปีแล้วครับพี่
บักพร้าวนี่ประมาณ 5-6 ปีนี่แหละค่ะมันเป็นหน่วยตั้งแต่
ข้าว
ประมาณ3 ปีเด้อเป็นหน่วย
ครับ
เพราะ ต้นอยู่ข้างหลังเถียงนั่นได้2 ปีกว่าหนึ่งไหมเกือบ3 ปีนี่แหละก็เป็นหน่วยมันสิอยู่ช่วงนี้ล่ะ
ผมรวมๆเบิ่งแล้วอยู่นี่ต้นทุเรียนเฮานี่หลายเติบอยู่เด้พี่
หลายอยู่ค่ะมัน
หลักร้อย 200พุ่นเนาะครับเนาะ
อัน ค่ะปลูกอันเห็นบ่บักออกบักอื้อก็มีหมากย่างปลูกใส่ในหล่อง <laughs> มองได้น้ำถึง
ครับ โอ้แต่ว่าเอาใจใส่ได้ดีนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะปลูก
แป้นทุกต้นว่ามันนัดกันไว้พุ่นเด้พี่น้องนี่
<laughs> นี่บ่เงาะ
บ่าวทัดเห็นในช่องของเกษตรอีสานยุคใหม่บ่าวทัดก็เลยมาถ่ายทำให้นะครับพี่น้องครับ
กำลังสิเป็นดอก
เงาะก็กำลังสิเป็นดอกบ่พี่
ค่ะ ตัวใดเพิ่นตายก็ปลูกเสริม
เอ้า อันนี้แม่นหยังลงปุ๋ยบ่
ลงปุ๋ยหมักลงอันนี้เด้ที่ว่าเฮ็ดบักพร้าวอันเอามาจากสวนของเฮาเฮ็ดส่งเพิ่นนำแม่นค่ะ
โอ้มีต้นพันธุ์พร้อม
ขาย
อุ้ยพี่น้องครับ
เฮ็ดนำก็บ่ทัน
มีต้นพันธุ์ด้วยครับพี่น้องครับอันนี้คือโครงการเฮาสิ เฮ็ดเป็นโรงเรือนของไอ้ปุ๋ยหมักเนาะพี่เนาะ
ค่ะปุ๋ยหมักผลก็มี นี่น้ำหอมลูกใหญ่
เอาเจ้าของสวนมานี่เนี่ยพี่
จ้ะ
อุ้ยพี่น้องครับ น้ำหอมลูกใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
อันนี้ต้อยกินได้มันเหลือหน่อยๆมันจะบ่ได้ต้อยมันอยู่ต่ำเนาะยืนปิดเอา
เอา พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาซื้อฮอดสวนเฮาบ่พี่
มาอยู่ค่ะก็ขายตลอดขายออกตลอดมัน
ครับ
เนาะ มันหลาย
มันเป็นหน่วยตั้งแต่ติดดินพี่เนาะ
พี่ ตั้งแต่พี่เลยค่ะ
อุ้ยสุดยอดแม่งพี่น้องครับ บ่าวทัดขอนางทายให้เบิ่งรถเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
โอ้มันหน่วยใหญ่กว่าบักพร้าวน้ำหอมตามท้องตลาดเนาะพี่เนาะ
ค่ะต้นทาต้นนี้เพิ่นสิหน่วยใหญ่แต่ว่าก็น้ำหอมแห้ง
อันนี้กินได้หรือบ่พี่นี่
ย่างอันนั้นอ่อนแห้งเดี๋ยวกลับมาสิซิมพาไปซิมข้างล่างพุ่น
ยังอ่อน ครับ นะมีอีก
โอ้ยหลายก๊อก
หลายก๊อก
มีอีกหลายค่ะ
พี่น้องครับย่ามบักเงาะออกผลผลิตเดี๋ยวบ่าวทัดสิพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณพี่อลิสาอีกครับพี่น้องครับ
มาเลยค่ะ
โอ้หลายอย่างหลายแนวแฮง
มื้อนี้มันกำลังเป็นดอกเห็นบ่ กำลังออกช่อดอกว่าเงาะค่ะ
กำลังเป็นดอกเนาะพี่เนาะ โอ้พี่น้องครับกำลังเป็นดอกครับนี่ นี่นะครับดอกบักเงาะมาเด้อควรเพราะแต่เคยเห็น
<laughs>
อยู่บ้านเฮามันหาเบิ่งยาก
นี่ อันนี้น้ำบ่ท่านเอามากองไว้พุ่นนี่เฮ็ดไป้ว่างไว้
โอ อันนี้หน่วยแก่เพิ่นเนาะพี่เนาะ
ค่ะเอามาอันแบ่งเพิ่นปลูก
อันนี้คือ
แบ่งปันกัน
เฮาเสียไปเฮ็ดจังไดต่ออยู่บ่พี่นี่
กันนี้ได้ค่ะก็มาเฉือนหัว ถ้าตัวได้บ่นี่ก็ว่างขาย
อู้พุ่นเด้อพี่น้องเด้อต้นงามแฮงพี่พะยัง
ก็ว่างให้เพิ่น
ไปหันจักหน่อยแหน่
ค่ะ
หาเทื่อมีผู้เพิ่นอยากได้ต้นพันธุ์เฮา
ค่ะ ก็อันเพาะพันธุ์เรื่อยๆค่ะลงมา
แต่ว่ามันหน่วยใหญ่เนาะพี่เนาะ
แม่นน้อยๆก็มีก็น้อยซ้ำบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นทั่วไปก็มี
อันนี้เป็นบักพร้าวน้ำหอมหน่อยๆเนาะพี่เนาะนี่เนาะ
นี่ค่ะ แม่นค่ะ
ครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ
นี่ค่ะน้อยๆน้อยใหญ่แล้วแต่เพิ่นมัก
อู้ต้นงามแฮงนะครับเด้อ
ค่ะ
ป่านนี้เฮาขายต้นจักบาทพี่นี่
ต้นนี้บ่ต้นละ100
ถ้าเขามาเอาเองดิ
คือกัน
อ๋อแต่ว่าถ้าจัดส่งมันสิมีค่าจัดส่งเนาะ
แม่น
พี่จัดส่งอยู่บ่บัดนี้
จะส่งทั่วประเทศค่ะ
เอาละพี่น้องครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจครับพี่น้องครับ สายพันธุ์ ต้นกำเนิดเพิ่นมาแต่ไสครับพี่นี่
อันจากเพื่อนเพิ่นให้มาอีกเทื่อนึงก็ไปซื้อน้ำเพิ่นมา
ครับ
ตอนพี่ไปซื้อแห้งต้นละ250พุ่นเด้
ตั้งแต่เฮาปลูกใหม่เทื่อแรกเลย
ตั้งแต่พุ่นแม่น ตอนนั้น
สายพันธุ์ลูกดก
ลูกโด่งนี่บัดก็มาแบ่งปันกันไปพี่ขายต้นละ100พอได้ค่าคนงาน
ครับ ครับก็สิบ่คือสายพันธุ์น้ำหอมก้นจีบทั่วไปเนาะ
ไก่ก้นจีบคือกันค่ะ นี่ก็รุ่นก้นจีบคือกัน
หมายถึงว่าตัวนี้มันจะเป็นสายพันธุ์ลูกดกเนาะพี่เนาะ
ค่ะก้นจีบลูกดกลางต้นลางอันก็บ่จีบก็มีแต่ว่าก็หอมคือกัน
ต้นว่าแต่เป็นขึ้นโค่นต้นก็คือออก
แม่นแม่น
ทลายเลยเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
แท่งจันทร์เลย
แม่นค่ะ
เอาครับพี่น้องครับ นี่คือสวนมะพร้าว